สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีอีกรอบ ค่ำลงพี่น้อง ค่อยๆค่ำลงแรงแล้ว ใกล้สิฮอดเวลาเลิกแล้วเนาะพี่น้อง สิฮอดเวลาเมื่อเฮือนเมื่อซานเลยเด้อ สี่โมงหาโมงแล้วเนาะ มื้อนี้เฮาเกี่ยวข้าวกะ เฮาก็ได้สามไห่พี่น้อง แต่ว่าหน้าสาวแพงมันเป็นหน้าไห่ใหญ่ อ่าได้สามไห่ก็เวิ้งบอกใหญ่ เกี่ยวน้ำกันน่ะ หาคน แต่ว่าเบากับตัดน่ะตัด ตัดไปตัดมาจักตายพี่น้องจักนอกสงสัยมันห่อน ก็เลยหยุดก็เลยให้เพิ่นค้นเขาซอยนาบ่าวเนาะ มีอีกพี่น้องวันนี้มีอีกเรื่องหนึ่งเนาะ เอฟ ซี คอมเมนต์มา โอ้ยว่าซะ คันหักสาวจอย คันหักสาวจอยแพงสาวจอย ก็เอาตังให้สาวจอยใส่เด้อเด้อว่าซะสาวแพง โอ้ยเนาะพี่น้อง สาวแพงก็เลยตอบว่าโอ้ยขนาดสาวแพงอยากได้ตังสาวแพงยังทำงานเอาว่ะ ก็เลยว่าเบิดหมู่บ้านนี่กับบ่มีไผให้นางดอกนอกจาก เอฟ ซี ก็เลยว่ากับนางทำงานเอง
กินน้ำเฮ้ย เฮ้ย
ก็เลยสิมาเว้าสู่นางฟัง
เดี๋ยวพี่นาง เกี่ยวเขาค่ะ
เพิ่นมัดเข่ามัดแนวได้ก็หำ
ว้าว่ะมึงก็เห็ดต่อไปเลยเลย
ผูกเอาแบบใด
จังไว
เปิดเจอดอกเอ้ยเอาหมูจะสุดหนายังก้อยก้อยอยู่ครึ่งอยู่
เออ
ปัดเพิ่งไปหลัดหมูอยู่ครึ่งปัดหมูจะกายก็ยังงมงมอยู่กลางอยู่
ซ่าละบ่าวนะ
สบายดี
เคยเถ่านะซ่าพี่น้องมัดเข่ากะซ่า
เปิดซ้อนนอกเคยเปิดเกี่ยวกับให้กว่าอีหยังสิตอดนะเฮ้ย
อืม
เกาะละเปิดซื้อก็
เบิดมือเบิดเว้นได้แต่สองร้อยนึงว่าค่ะ
มัดเข่านะ
บ่ซ้ำ บ่ซ้ำฮอดเมีย ลงพร้อมกันนี่เมเมียมัด
ตายเลย
แล้วร้อยหนึ่งเพิ่นยังบ่ทันแล้ว จักนอกจักตายผู้บ่าวกับตันตัดได้ขอนไห้ละครึ่งไห้ไหม
บอกเขากับผูมัดเขากับผูอ้าวอะค่ะเจ้าพ่อมันจะสะ
เฮ้ยจอยมีเรื่องอีกแล้วเฮ้ย พังพัง เอฟ ซี นะมาว่าว่าให้เองนะเอาเงินให้โต ให้เอาตังค์ให้โตเฮ้ย แต่ว่าจังใด เองก็เลยสิถามโตเนี่ย มีคนเอาให้โตอยู่บ่เฮ้ย
ก็บ่ได้หายพี่น้องสวัสดีพี่น้อง หากับหาแก่ขารับจ้างคือกัน
อืมเห็ดลิ้นแน่น้อยเด้อจังว่านะเด้อ <laughs> จังไหนสิฟังบ่ออก
แก่ขารับจ้างคือกันพี่น้อง บนบ้านน่ะ บ่มีหมู่ให้พี่น้องนอกจาก เอฟ ซี เอาให้เท่านั้นจบ
อืม เบิดหมู่บ้านนะบ่มีไผเอาให้นางดอกนางว่านอกจาก
แม่น
เอฟ ซี สิเอาให้
นอกจาก เอฟ ซี
กับตัวทำงานเอง
ครับ ข้าวเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้อง
อะไรแล้วเขาเอิ่นทำงาน
แม่นต้องทำงานนะ
เออ
ถ้าถ้าบ่ได้ทำงานข้ากับบ่ให้พี่น้อง
อืม
เขาต้องทำงานนะคะ
เอฟ ซี น่ะมาบอกให้เองนะเอาเงินให้โตเองก็เลยตอบไปว่าขนาดซาแพงก็ยังทำงานหาเงินเอง
แม่น
แม่นบ่เฮ้ย
หาเงินเองพี่น้อง
ถ้าจะแพงด้วยถ้าแพงก็สิหายอยู่
อืม ก็จะแพงเงินหลายก็สิใหายอยู่เงินบัดมีแต่สำซื้อสำกินนะเฮ้ย
อืมทำใส่แล้วครอบครัวเฮือนซ่านเล็กๆน้อยๆ
ไผหากะ ไผหากับ พากัน
ป้าน่ะมันก็ยังบ่อยากพอ
ไผหากับพักกันอยากได้คือกันพี่น้องเอ้ยเงินนั่น
อืม
แม่นแต่เงินมันหายากหาซ่าพี่น้องเงินนั่น
อืม
มันหายาก
โตก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะแม่ผู้เคยให้โต
ขอบคุณหลายๆเด้ออืม ขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี
ที่เคยสอยเรือนางให้นาง
แม่สรุปนะเนาะ
อืม
หาเงินมาให้นางใช้ก็ ขอบคุณหลายๆเด้อ
เฮ้ย
ฮะ
บอกครับว่าก็โตอย่างนี้เงินใจตลอดโตมาเป็นแม่บ้านนะแม่น้องคาเต้
อืม ถ้าถ้าห้าม ไปหาเก็บครับจ้างเพื่อเขาเขาบ่จ้างเขาก็บ่บ่ได้เงินเขา
อืม
ถ้าเขาจ้างเขาก็ได้ก็ได้เงินเขา
อืม
ถ้าห้ามบ่ไปถ้าเขาบ่จ้างเขาเขาก็ บ่ได้เงินเขา
สาวแพงกับป้าเมานะเคยให้นางแต่ซื้อกับของอยู่ของกินให้เนาะเฮ้ยเวลาไปเที่ยวนำกันเนาะ
แม่ของอยู่ของกินแม่รับประเทศแม่แม่
เออ
อืม
เคยให้นางแต่เป็นซื้อของอยู่ของกินให้พี่น้องซื้อกับข้าวให้กันกินคันเวลาออกไปในเมืองหะนะ
ถ้าถ้าถ้านั่งซื่อ
ออกเที่ยว
ถ้านั่งซื่อพี่น้องเอ้ยถ้านั่งซื่อ บ่ได้เงินพี่น้อง
อ่า
ต้องทำงานหากิน หากินไปไปมาๆนั่นพี่น้อง
อืม เอฟซีกันเนาะโอ้ย
คือนั้นได้นี่ทำบ่เกี่ยวเขานี่อืมทำงาน
ขอโทษหลายๆเนาะพี่น้องขอโทษหลายๆ เอฟ ซี ซาแพงน่ะเงินบ่หลายพอได้แต่ซ้ำอยู่ซ้ำกิน คันให้นางก็ให้ได้แต่ซ้ำซื้อของอยู่ของกินให้นาง
ทำซื้อ ทำกิน
เวลาไปเที่ยวไปงานนำกัน
หายเล็กๆน้อยๆหายได้ก็ได้
อ่า
เออ
น้ำออกค่ารถค่ายังนี่แหละให้นะเฮ้ย
แม่
สิไปหายจ้าจอยสนุกสุขสบายก็หายบ่ได้
เนาะอืม
ค่าสิให้แบบเป็นก้อนเป็นตับเป็นใบน่ะก็ขอโทษหลายๆพี่น้องเอ้ยซาแพงก็
ห้างก็หายบ่ได้แพงก็ยังขี่รถห้าง
พอแต่ได้อยู่ได้กิน
แต่เขาก็เอาตัวยังบ่รอดพี่น้องเอ้ย
อืม
ตัวยังลายเออ พี่น้องนี่ได้หายดำหน้าคนละซ้ายอันนี้ อืมเก็บข่าวรับหน้ารับจ้างกันคนละซ้ายอันนี้
อืม
ท่านบ่เก็บข่าวก็ ก็บ่ได้ทำงานพี่น้องเอ้ย บ่เก็บข่าวรับจ้างเนาะ ก็บ่ได้ใช้เงินมันมันบ่ได้เด้เนาะภาษีมาจ้าง
อืม อืม
ภาษีมาจ้างมัน
แต่ซัดแต่ถามตาจ่อยมึงก็หา
ถามหยัง
นางเป็นบ้าอะไรบ่
เฮ้ย
เนาะ
ตัวเป็นบ้าอะไรเหรอเฮ้ย
บ้าแห้งพี่น้อย
ฮะ
บ้าแห้งค่ะ
เป็นหยังคือจังว่าบ้าแห้ง
บ้าบ้าป่วงพี่น้อง
ตัว
บ้าป่วน
ตัวเองบ่ได้บ้าก็ว่าตัวเองบ้าบ่
อืมเองนะบ้าเองอืม
บ้าจังบ้าเรื่องหยัง
อ้าว บ้าเรื่อง อยากไปกับไปอืมอยากไปกับไป อยากไปข้างหน้าก็ได้อยากมาพี่ก็ได้
อืมบ้าแน่นะบ่
อืม แมน
เอฟซีคอมเมนต์อันทางอันชอกป้ามาว่านางจ่อยเป็นบ้าว่าซะ
นากับ ว่า อืม
ป้ามาว้าว ประดับเลยว่าถามนางดูนางเป็นบ้าอะไรบ่
นี่บ้า น้ำบ้ามาเกียร์คาแล้วสิลงไปอีก เอ
<laughs> ยังก็
อ เกี่ยวคราวแรกก็น่าไปอีกบ้าคือเก่าพี่น้อง
ไปใส่เฮย
ไปหมดค่อยไปหั่นแหละ
เออ
เออ
นางว่ามองได้เคยอยู่เคยกินเคยไปนางสิไปเบิด เนาะ
ไปเบิดทุกอย่าง
อืมสิไปสิมาคือเก่าว่าซะ
อืม ไปอีกรับต้อนหน่อยเด้อ
<laughs> หลับตอดเนี่ยเด้อตอนหลับเนี่ยเด้อ
หับต้อนหน่อยเด้ออีกว่าหับต้อนหน่อยเด้อว่า หับต้อนแน่ไปหาเก่า
นางเถื่อซาแพงกับแปรไปนำพี่น้องย่านแบบว่า เอฟซีบ่เข้าใจ
แล้วแต่หูนางแล้วแต่นางสิไปพี่น้อง
อืม
แล้วแต่นางสิไปแล้วแล้วแล้วไปทางไหนก็ไปพี่น้อง มันบังคับเนาะ <coughs> ไปไปเรื่องของนาง
อืม อันนี้ก็มา
ไป
อันนี้ก็มาตอบอัน เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี นะว่าคันหักซาจอยนะเอาเอาเงินให้ในเด้อว่าซะเอาตังค์ให้ในเด้อซาแพงกับป้าเมาก็มีแต่ซ้ำซื้ออยู่ซื้อกินให้นางกินและเวลาออกเที่ยวไปการไปงานนำกันซื้อเพอให้กินบ่ซื้อน้ำให้กินบ่เบิดเท่านั้นแหละ
ต่อต่อ อืม
คาดว่าสิให้เงินไปตับนี่ก็เบิดหมู่บ้านนี่บ่มีไผให้นางดอก
บุยไปหา
นอกจาก เอฟ ซี
บุยพาให้เฮ้ยหมดบ้านไม่พาให้
นอกจากเอฟซีที่อัน ที่หักนาง
นอกจากอีซีเอาให้
แพงนางสงสารนางเนาะ
หากับขอบคุณหลายๆเด้อ
อืม
ขอบคุณลงนาเด้อพี่น้องเด้อ ว่ายังลายพี่น้องจะเกลียข่าวก่อน
อืม
ขอบคุณหลาย
อ่ะเกี้ยวเกี้ยว
เดี๋ยวเขากับพี่น้อง
เมื่อนี้ซุมเฮาสิแล้วอยู่บ่หน้าให้นี่เนาะคือขำเลย
เออ
คัดไปแล้วเบิดนี่โอ้
เก่งไหม
เก่งไรเติบ
หมอแน่เด้อ
แล้วอยู่เนาะ
บ่แน่เด้อเนาะ
โอ้ยโหยโดนอะไรเจ้าเออบ่แล้ว
นี่มาลงมายัง
โห้ยโห้ย
อืมโอ้ใช่ปะ
เกี่ยวข้าวยามแลงสิบ่ได้ถอยามเช้า เพราะว่ายามแลงมันขำไว
หาลงสองโมงเลย
เกี่ยวขายังมาแรงพี่น้องเอ้ย
มันบอกทำลงบ่ายโมงครึ่งเขาก็จะได้ ได้หลายกว่า
อืม
แนวเข่าซาแพงนี่ตัวนี้ปีหนาสิบ่เอาพี่น้องเอ้ยเกี่ยวเกี่ยวแล้วเจ็บแอวเจ็บขา
เตี้ยวะ
เจ็บแข้งเจ็บขา มันเตี้ยมันยันโกโก้ขั้นว่าสิก้มคือดำหน้ากับบ่แม่นเฮ้ย พอดีกระเทิน
ถ้าเตี้ยกับบ่เตี้ยลูกกับบ่สูง เตี้ยกับเพิ่น
แล้วไปเกี่ยวเขาเอาว่าหมู่บ้านเขาเจ็บเอว บุกลง แต่ตุ่ม
ไปอ่ะ
อีลาบ้านยังลายังว่าลูก เอาโทรศัพท์มาส่งแม่บ่ ฮะ เออโอ้ยสั่งความได้เนาะ สั่งความไว้ว่าแบตเต็มเอาลงมาใหายเด้อวะ
เอออีหลาคือได้ย้อนแท้ ได้ย้อนตอบ โอ้ย
โอ้มีคนโทรมา
มีคนโทรมา
ไป
โอ้มีคนโทรมา
ไปโตมาลูก
อย่างตามล่องมันตีแหละอย่างตามล่องมันมาตี
ป้าใส่ขาก้อนอีกโอ้ย เอาเพื่อนถังเด้อ โอ้คือเจ็บคือมึนขาแท้
โอ้ยโทรศัพท์ย่างตามล่องแนวนี่นะนี่ย่างมาหาแม่จอยพี่
แล้วพี่น้องเองครับพ่อ
ป้าอย่าคืออันอย่าคือไล่ซ่าเนาะ
เออ
เป็ดขันเป็ดขัน
ถ้าเว้นตกเฮาสิบ่แล้วบ่วัน
ผู้เป็ดขันเป็ดขันไปอย่าคือไล่ซ่าวะ
เบิ่งสิบุกก่อนจ้ะ
บุกให้แล้ว
บุกหน้าให้ใหญ่มันแล้วก่อน
บุกบุก เดี๋ยวต้น
โอ้แมงน้ำมั่วกะลายเนาะ ถ้าแพงก็สิขอปิดคลิปไปเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อพ่อก็คลิปหน้าสบายดีสบายดี
เอาที่งานพี่น้องเอ้ย